เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืม
ขออภัยที่มันค้างกระตุกนะครับ
ฮะ
เพราะว่าใช้โทรศัพท์น้อง ไม่ใช่ละ
มาได้
เฮ้ยเสียงดังอะ เงียบไปเลยพานอะ
ยังอยู่กับฉัน
ทำไมมันรอนานจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้บ้าน
อ้าวมารอรอก่อน รอ ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้า เอ่ม ฟ้าร้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ฝนตกอัดคลิปตอนฝนตก บ้าหรือเปล่า เอาเอาพาอยู่ไหนอะ
ก็ดีไงน้องอยู่ข้างบนตรงนี้ชั้นหนึ่งอ่ะ
ข้างบนก็เอ้ยบอกว่าให้ลงมา
กินกินแล้วได้จะได้ไปนอนนะวิภาเด้อ
ลงมาบอกให้ลงมา
โอ้ยหู แม่ตาเปิดโอ้โห แม่ค่ะพี่จ๋าพี่จ๋า พี่พี่พี่
โอ้เจ๊เจ๊ดีๆเอาพาอยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
ตรงนี้หรอ
กระโดดอยู่เด้
กระโดดตรงไหน
ตรงนี้ไม่เห็นแล้วที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไมตัวสูงกว่าพาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วตามน้องมา
รู้แล้วนะ
นี่คือบ้านน้องเอง
เหรอ
ขึ้นมาข้างบนดิทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ
ไหนไหนก็มันขังอ่ะ
ไม่ต้องนานดิ
มันขังอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ก็มาตรงนี้เลย นี่คือบ้านน้องเองนะ
เอาบ้านน้องกดตัวเอื้อยดิกดตัวเอื้อย
กดตัว
โอ้ยอยู่นิ่งๆมาเข้าบ้านกัน เข้าบ้านเข้าบ้าน
ได้ได้ยังไง
ว้ายเดี๋ยว
นะ
เข้าบ้านไม่ แกเข้าดีๆนะเออ
เข้ามา บอกว่าไม่เข้ามา
เข้า มาแล้วมาแล้ว
นี่บ้านสวยไหมไม่กล้าดูถึงนะ
ชึบอ่ะเปิดเอ๊ะจะปิดเอ๊ะจะเปิดทีวีเองนะ
อืม เห็นน้องมาไหม
นี่พาเป็นรูเมทได้แล้วเนี่ย เป็นเป็นเพื่อนกัน
ได
เตียตัว้เตี้ยโคตรเลยอะไปนั่งตรงโน้นดิ เห็นเลยปะไอเตอแดงมากเลยดูสิไอตาแดง ดูดู
เพลงหนุ่ม
อันนี้บ้านพาใช่ไหม
ใช่
โอ้
บ้านน้อง นี่มันกว้างนะ
เหรอ
กว้างมากกว้าง
เอ้ยขอไปสำรวจบ้างนะ
ได้เลย
มีเตียงด้วย คือแบบ
โอ้ยนอนอะไรทุกคนเนี่ย
ไม่ถนัดเลยเสียงฟ้าร้องขอ
ไม่เป็นไร
ขอขอเล่นเอ่อคอมพิวเตอร์หน่อยนะ
ตาดาอยู่ดูติดดูทีวีเอ้ย ทำไมน้องโก้ไปดิ
อยากเล่น Roblox
ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นหรอก
เข้า Roblox ยิบนี่ฮะนะฮะ นี่คุยกับเพื่อนอ้อยพาต้องทำงานนี่นะเอางั้นงั้นงั้นขอทำงานช่วยแล้วกันนะ มาขายของออนไลน์เลย <laughs> สุดยอดใช่ไหมเล่า ไม่เลย ชึบอ่า ไปหาพาดีกว่า น้องพา
อะไร
ทำอะไรอยู่
กำลังนอนเล่นดูหนังอยู่เนี่ย
เหรอ
อืม
ดูดูดูอะไรนะดูข่าวไฟไหม้ไฟเพลิงเหรอ
ใช่ ดูทุกน้องชอบมาก
ว้า
น้องตอนเด็กๆแค่นี้แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำต่อไปทำต่อไปทำงานต่อจะไปไหน <laughs> ชึบชึบมามามาต่อต่อ อืม เคาะทำไม
ไม่อยากเขามาสนุกเนี่ย
เอา พระพระทำไรเราไปช้อปปิ้งกันเถอะ เพิ่งเพิ่งซื้อบ้านมาใหม่ไปช้อปปิ้งกันเถอะเดี๋ยวเข็นให้แกตัวเตี้ย <gasps> ปะปะปะลุกขึ้นมาเร็ว แกลุกเข้ามาได้แล้วเออ ไปออกบ้านกันออกบ้านแล้วประตูมันมันเปิดค้างอยู่เนี้ย โอ้ยโอ้ย อ่ะ ลงไปลงไป
ต้าขี่รถไปดิ
ขี่รถอะไรอยู่ข้างๆเนี่ย เอาเข้ามาดิแล้วไปไหนแล้ว
ไปไหนวะ
โอ้ยแกไม่เข้าไปในนี้เนี่ยในตรงเนี้ยประตูตรงเนี้ย โอ้ยติดติดติดมองไม่เห็นเอื้อเอื้อ
นี่น้องจะนั่งรถเข็นนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อนไปเอารถเข็นก่อน มาเดี๋ยวเอารถเข็นให้
น่าเดี๋ยวน้องนั่งข้างหลัง
อ่า นั่ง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 มานั่งดิโอเคนั่งได้แล้วนะ
ไม่ เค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  สนุกมากนะ
ชอบ ได้มายังอ่ะอ๋อขนมได้มาแล้ว
โอ้อยากได้พิซซ่าอยากได้น้ำกับไอติมอันเดียว เฮ้ยใครมาวะเนี่ย
อืมอันนี้ด้วยมั้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใครมาวะ
คนมาอะไรโลกเขามาช้อปปิ้งแล้วบ้าหรือเปล่ายะ
ก็ไม่ได้มาช้อปปิ้งเออ
<laughs> เขาไม่ได้มาช้อปปิ้งอะไร
เขาบอกว่าเฮ้ยมีลูกเฮ้ยมีพี่กับน้องมีด้วยเหรอ
อ้ายอะไรตกลงมาเนี่ยมาม่าแกตกลงมา
<laughs> ไม่ใช่น้ำ
ใช่ เนี่ยมันมีมาม่ามาด้วยเนี่ยเอาไอติมไหมเอาไอติมไหม เอาใช่ไหม ชอบเออเดี๋ยวได้ยัง
ค่ะพี่หนูเอาค่ะ
ได้ยัง ได้ยัง
ไม่
ไหนวะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็น ออก เอา มา โอเคแกไปคิดตังค์ให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพิซซ่าก่อนเอาพิซซ่า อ่าลงไปลงไป ลงไป ลงไปหน่อยจะไปเอาน้ำไปคิดตังค์ให้หน่อยไปไปไป
เฮ้ยเขาคิดตังค์ให้เราอ่ะ
เออนั่นแหละ ชึบเอาน้ำเอาน้ำเปิดตู้ให้หมดเลย นี่เนี่ย
อ่ะ
เปิดความวุ่นวาย
เด็ก
ชอบ
โอ๊ย
ตามยัง พี่อัพ
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ เองนะโอ๊ยตามันไม่ไปอ่ะ
ทำไรอ่ะ ไม่ไปอะไร
เนี่ยมันไม่ยอมไปสักที
ก็ช่างมันดีงั้นเราเอาถุงเลยดีกว่าปะตามไปมาตามไปมา นี่ทางประตูตรงเนี้ยทางประตูตรงเนี้ย ชึบอ่ะออกมาดิ
ทำไมก้นน้องยังไม่เศร้านี้อยู่เลยเนี่ย
เศร้าอะไรไหนไหนไหน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาก็คือสอนตรงนี้ไง เนี่ย
เฮ้ยเขาจะมาขโมยเลยเราหรือเปล่า
ขโมยอะไรเขาไม่ได้ขโมยไม่สามารถหยิบได้ไปเร็วๆไปเร็วๆเข้าบ้านเข้าบ้านล็อกประตูด้วยนะ
เข้ามา
ล็อกล็อกดีๆล็อกดีๆล็อกล็อกเดียวใช่ไหม
ได้แหละ
ล็อกไม่ดีเลย อ่าเดี๋ยวไอ้ล็อกให้แล้วกัน ไอ้ล็อกได้ ไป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 ใส่ตู้เย็น
ไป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 
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นดีกว่า
ตาเปิดเองเลย
ตู้เย็นอยู่ไหนเนอะห้องครัวอยู่ไหนอะ ห้องครัวแกอยู่ไหนอะ
อืมมันปรับกล้องไม่ได้แล้วเนี่ย รำคาญเอาเอา เอา อืม
เดี๋ยว นี่ไง โอเค
นี่ไงตู้เย็นตู้เย็นนี่
อ๋อตู้เย็นอยู่ตรงนั้นเหรอข้างหลังเลยใช่ไหม
ตา ตาสือ
ถ้ามองไม่เห็นอ่ะ ชอบอ่าซุบซุบซุบ
เห็นสีดำๆมันไหม
เรียบร้อยเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก ชึบชึบ เอารถเข็นออกไปด้วยเอาทำไมก็ไม่รู้ เออเราไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวทะเลกัน
บาบา งั้นนี้เราพร้อมรถแล้ว
ป้าปะ เดี๋ยวเราเราขี่รถไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้เอาเล่นชีวิตรอดสักหน่อยใช่ไหม
อืม
ฮ่าฮ่า
วันนี้เรามีบ้านให้ตาแล้วนะ
อืม มามาเดี๋ยวขับรถให้
อือน้องยังเด็กน้องขับรถไม่เป็น
ขี่มอไซค์ไปนี่แหละ นี่เนี่ย
ไปเลยไปเลย
เอาขึ้นมา
ไปเลยไปเลยค่ะพี่
อ่าไปทางทางนั้น
ไปทางไหน
นี่นี่ อ้า มันบุดบิดเบี้ยวหน่อย ว้ายเกือบเกือบ โอ้ยโอ้ย
แต่ไม่ได้ไปขโมยเงินใช่ไหม เราไม่ได้ไปขโมยเงินคนอื่นใช่ไหมเธอ
เออแล้วจะไปขโมยทำไมไม่สามารถหยิบได้ต้องให้เขาเอามาให้ก่อนนะว้ายเกือบเกือบเกือบ
นี่ไงทะเล
โซซัสโซซี ตรงไปแล้วตรงไปแล้ว
เจ้าไปเลยเจ้าไปเลย จอดจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปในน้ำเลยลงไปในน้ำเลยชัด
เอ๊ะ
อ่าลงไปลงไปลงไปได้แล้ว
พี่ล็อกรถเดียวนะ
เออลืมลืมลืม
แต่มีคนขโมยปะล่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยล็อกรถแล้วล็อกรถแล้วเปลี่ยนชุดก่อนไหมเป็นชุดวินว่ายน้ำหมดไหม
หนูแอบแบบเป็นแบบนั้น หนูจะเป็นแบบอย่างนี้นะ
โอ้ยเสียงฟ้าร้องน่ากลัวเวอร์
ไม่ชอบหนูไม่เห็นจะกลัวฟ้าร้องเลยเลย
ฟ้าร้องอะไรเราชีวิตจริงไง ฟ้าร้องชีวิตจริงอะ
ไม่รู้หนูก็เซ็กซี่ดี
What
พี่ดูสิ
ชอบเดี๋ยวลงไปพี่มองไม่เห็น
พี่ดูสิ
ไอ้มองไม่เห็น ลงไปหน่อย
พี่ดูดูสิชุดอะไรเนี่ยหนูใส่ว่ามาเนี่ย อืมชุดหนูเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
นี่นี่ใส่ชุดนี้ใส่ชุดนี้ นี่ใส่ชุดนี้ดีกว่า
พี่ดูสิหนูใส่ชุดเซ็กซี่ไหมอ่ะเนี่ย ใส่ชุดเซ็กซี่ไหมอ่ะ
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
ไหนวะมองไม่เห็น
โอ้ยนะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดีมองไม่เห็นอ้อใส่ชุดเซ็กซี่มาก
อ่าพี่อย่าดูนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูไม่จะไปทำใคร
โอ้ยนี่มันคอมเราไม่ใช่เหรอเรามาทำไมเนี่ยเราผิดเวลาไม่เป็นไรเล่นไปเลย
นะ โอเคโอเคหนูตรงมาด้วย ไม่ใช่
ไว้
อืม
เดี๋ยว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  ชอบโอเค ขออภัยที่มันค้างครับพอดีมันคือโทรศัพท์น้อง ฮ่า
กินยังกินยัง
ชอบชอบฉันไปกันนะ
ไปไป
ไปว่ายน้ำ
มากินก็ขึ้นอู้ไปเลยไม่ต้องมาเล่นเกมที่นี่
พร้อมปิดคลิปยัง
ที่บอกครูแจ๊ดมันยุ่งมือเนี่ยมัน เหมือนมันบ่พูดกับเวลาทำตอนนั้น
บายบายเพื่อนบายบาย พาบายบายเพื่อนหน่อย
บายบาย
อ่าบาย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  บายบาย
บายบายงับ
ไปแล้วนะ